およびリストバンドチェックを行っております。
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness Tui นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว อย่างที่เราได้บอกไปเมื่อท้ายคลิปที่แล้วเนาะว่า เดี๋ยวเราจะได้ไปงาน musicfestival กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของญี่ปุ่นที่จะจัดขึ้นช่วงหน้าร้อนนะคะ คือเราไปมาแล้วแหละแล้วเราก็เก็บบรรยากาศมาฝาก งานที่เราไปมานะคะ ชื่อว่างาน Fuji Rock Festival นะคะ จัดที่จังหวัดนีงาตะ ซึ่งเขาจะจัดเป็นประจำทุกๆปีในช่วงหน้าร้อน แต่ว่า 2 ปีที่ผ่านมางดเพราะว่าโคโรนา
เรามาเริ่มกันตั้งแต่การเดินทางเลยนะคะ เรานั่งชินคันเซ็นโจเอสึมาลงที่สถานีเอจิโกะยูซาวะแน่นอนว่าเราใช้ Tokyo wide pass เหมือนเดิมค่ะ เป็นต่างชาติก็จะถูกๆหน่อย และจากสถานีเลยนะคะ เขาจะมีบริการรถบัสไปยังสถานที่จัดคอนเสิร์ต
เรามาถึง นายบะ แดดเปรี้ยง เราจองโรงแรมไม่ทันนะคะ เราก็เลยมานอนเต็นท์กันเปลี่ยนบรรยากาศ
เข้ามาในเขต campsite แล้วเนี่ยเราก็มาหาที่ว่างเพื่อกางเต็นท์นอนคืนนี้ค่ะ เรามาเอาวันที่ 2 ของการจัดคอนเสิร์ตนะคะ เต็นท์ก็เลยเยอะอย่างที่เห็น
ที่นอนเราเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วเราเพิ่งกางเต็นท์เสร็จ
เราจองตั๋วคอนเสิร์ตทางออนไลน์นะคะ พอมาถึงแล้วเราก็มาแลก wristband เอาที่หน้างาน
消毒、手荷物検査およびリストバンドチェックを行っております。
ตอนนี้เราก็เข้ามาในงานแล้วนะคะ อันนี้เป็นที่ขายข้าวก่อน วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยคนเยอะแล้วก็อากาศร้อนมากๆ 10 โมงครึ่งนะคะนักร้องก็เริ่มเล่น อ๋อข้างในก็ยังมีซุ้มขายเครื่องดื่ม ร้อนมาก อันนี้เวทีแรกที่เราจะเข้าไปดู
เมื่อเราจองตั๋วนะคะก็แนะนำให้โหลดแอปมานะคะ เพราะเมื่อมาถึงที่งานแล้วเราต้องเช็คอินผ่านทางแอป ซึ่งในแอปเนี่ยก็จะมีแผนที่มีไทม์ไลน์ของนักร้องที่แสดง งานนี้มีทั้งหมด 10 เวทีเลยนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆที่เราดูเนี่ยมีแค่ 2-3 เวที เราขออนุญาตดูดเสียงนักร้องที่แสดงนะคะ เพราะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ แต่เอาบรรยากาศในงานมาให้ดู วงที่เรากำลังดูอยู่นี้นะคะ เป็นวงร็อกจากอินเดียนะคะ เป็นวงที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้ว แล้วก็ไลฟ์เก่งมาก entertain คนดูได้แบบสนุกจนลืมร้อนไปเลย
ตอนแรกแล้วก็ร้อนนะ แต่ว่าก็สนุก อันนี้ก็เป็นทางเดินไปอีกเวทีหนึ่งนะคะ เป็น White Stage มันมีเป็นแม่น้ำให้ คนเล่นด้วยนะ คลายร้อน
เรามาแป๊บเดียวก็เที่ยงแล้วก็ได้เวลาอาหาร ก็จะกินข้าวกันกลางป่าแบบนี้เลย ในเว็บไซต์ของเขาบอกนะคะว่าไม่จำเป็นต้องนำเงินสดมาก็ได้เพราะว่าที่นี่จะเป็น cashless payment ส่วนใหญ่ค่ะ ที่นี่นะคะยิ่งบ่ายก็ยิ่งร้อนเพราะว่าเป็นภูเขาเนาะแดดก็ส่องแรง แต่สำหรับเราแล้วเนี่ยดีกว่าฝนตกค่ะ ที่งานนี้เขาอนุญาตให้เราเอาเก้าอี้แบบพับได้ติดตัวมาด้วยนะคะ บางเวทีเนี่ยเขาอนุญาตให้นั่ง แต่บางเวทีก็ไม่สามารถนั่งได้ แล้วตรงที่เขาให้นั่งเขาจะแบ่งเป็นโซนว่าตรงไหนนั่งได้ตรงไหนยืนเท่านั้น เราแอบสังเกตคนอื่นนะคะ มีคนมาคนเดียวค่อนข้างเยอะค่ะ เวลาผ่านไปไวค่ะ แป๊บๆก็ 5-6 โมงแล้วเราก็เลยมาเติมพลังกันเรื่อยๆ ตอนแรกเรานึกว่าของกินจะแบบต้องแย่งกันซื้อ แต่คือมีของขายเยอะมากไม่ต้องกังวล ทางเดินในป่าเขาจะทำทางเดินไม้ไว้ให้เดิน แล้วเขาจะประดับไฟแบบนี้ช่วงเย็นถึงกลางคืนนะคะ แล้วว่ามันสวยดี ยิ่งช่วงค่ำๆนะคะ ก็จะมีแต่นักร้องที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยต้องรีบไปแย่งที่ยืน สำหรับเราที่โชคไม่ดีเท่าไหร่นะคะ รองเท้าเรากัดค่ะ เป็นบทเรียนเพราะมาครั้งหน้าจะได้เตรียมตัวให้พร้อม พอถึงคิวของวงดังๆเนี่ยคนก็จะแน่นอย่างที่เห็นเลย อันนี้คือเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดแล้ว Green Stage ค่ะ แล้วก็มาถึงวงที่เรารอคอยนะคะ วง Aloha ค่ะ แล้วก็มาถึงศิลปินสุดท้ายของ Green Stage นะคะ แจ็คไวท์ได้เล่นประมาณชั่วโมงครึ่งเลย สำหรับเราแล้วเนี่ยการมาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ถือว่าคุ้มมาก เพราะวงหนึ่งเนี่ยก็เล่นอย่างต่ำประมาณ 1 ชั่วโมงเลย เทียบกับการไปซื้อตั๋วทีละวงแล้วเนี่ยคุ้มมากๆ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่เป็นอีกเช้าหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ แคมป์ แดดเข้ามาทางฝั่งนี้พอดีเมื่อเช้าเราแทบไม่ได้นอนเลยพอตอนนี้แดดมันเปลี่ยนทิศแล้วก็เลย นอนต่อทุกคนก็เช่นกัน เมื่อเช้าในเต็นท์ก็ร้อนมากเราก็นอนประมาณนี้ ถุงนอนแล้วก็ เบาะยางเบาะลม ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วคนก็บางส่วนก็ออกไปดูแต่บางส่วนก็ยังชิลอยู่แถวเต็นท์ ตั๋วนอนเต็นท์เราซื้อ 4,000 นอนได้ 3 คืน เข้าได้ตั้งแต่คืนวันพฤหัส ซื้อบัตรคอนเสิร์ตมาวันเดียวก็มี wristband แค่วันเดียว แล้วสีขาวนี่ของเข้า campsite เป็นโซนขายอาหารและน้ำ แพงทุกอย่าง
ตั๋วนอน campsite กับตั๋วดูคอนเสิร์ตเนี่ยจะขายแยกกันนะคะ
แล้วมาเดินเที่ยวโซน ที่มันห่างไกลออกจากจุดที่เขากางเต็นท์กันชุกๆอ่ะ ก็เดินขึ้นมาบนเขาหน่อย ปกติ ในบะมันเป็นลานสกีใช่ไหมคะมันก็จะมีลานโล่งๆเยอะหน่อย
เราก็อยู่ชิลๆกันทั้งวันนะคะ กลับตอนเย็นๆ
ก็บรรยากาศก็ประมาณที่ให้ดูเนาะสำหรับเราแล้วเรารู้สึกว่าติดใจถ้ามีโอกาสก็อยากไปอีกมันสนุกอะเหมือนแบบเราได้ไปใช้ชีวิต ท่ามกลางเทศกาลงานดนตรีอะไรเงี้ยคือมันบรรยากาศมันรื่นเริงแล้วเราไปก็เสาร์อาทิตย์เองก็ไม่ต้องลาคือหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นมันร้อนมากก็จริงแต่รู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเขามีกิจกรรมมีโน่นมีนั่นมีนี่ให้ทำอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกสนุกขึ้นมาก็เอาไว้ถ้าเรามีโอกาสไปเที่ยวที่ไหนอีกเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาฝากอีกโอเคขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของเราเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย